กินข้าวต้มกุ๊ยนะคะ ร้านเดิมค่ะ ร้านเหน่งไก่ทอดนั่นแหละค่ะ วันนี้ก็มาเลือกต้มจับฉ่ายแล้วก็ ผัดแหนมใส่ไข่นะคะ ก็ อิมก็บอกเขาใส่พริกเยอะๆหน่อย ก็ชอบกินเผ็ดอะไรเงี้ย ข้าวต้มตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นถูกลงไปอีกค่ะ จากเดิมถ้วยละห้าบาท ตอนนี้เหลือถ้วยละสองบาทนะคะ กลายเป็นข้าวต้มสองบาทค่ะ คือข้าวต้มสองบาทกับอย่างละสามสิบนะคะ อร่อยมากเลย ก็อยู่แถวนี้ก็ลองมาดูกันมากินกันนะคะ เลยกาดวรุณไปนิดเดียวเองค่ะ นี่มากิน ถ้ามีเวลาอิมก็ไปกินกินประจำเพราะมันใกล้ที่สุดละค่ะ มันใกล้มากๆค่ะ